วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะมาขึ้นแบบทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆกันค่ะเผื่อใครจะเอาเป็นไอเดียไปต่อยอดเมนูอาหารเช้านะคะ เพราะว่าวัตถุดิบก็เป็นวัตถุดิบที่เราทำขายกันอยู่แล้ว ของเราจะได้หมุนเวียนออกได้ทันแล้วก็สดใหม่อยู่เสมอนะคะ พวกผักเนี่ยเราก็เอาผักที่เรามีมาตกแต่งได้เลยนะ ส่วนเมนูอาหารเช้าพวกไส้กรอกแฮมขนมปังหรือไข่ดาวเหมียวแนะนำให้เอามา grill บนกระทะนะคะ ทาน้ำมันหรือทาเนยก็ได้ ที่ให้ grill บนกระทะเพราะว่าการที่เราเอามาหน้าบนกระทะเนี่ยมันจะทำให้วัตถุดิบของเราหอมขึ้น กล่องที่เหมียวใช้นะคะ จะเรียกว่ากล่องไฮบริด650 ml หาซื้อได้ที่ห้างแดงหรือตามแอปส้ม พยายามใช้แพ็กเกจที่มันมีอยู่นะคะมาดัดแปลง ส่วนกระทะนะคะเหมียวใช้ของ Eco Win นะคะ เพราะว่าเดิมทีใช้กระทะไข่ดาวสี่หลุมของเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็มั่นใจใน product ของเขา เพราะว่าเขาผลิตจากหินไมฟานได้รับมาตรฐานจากอเมริกา นานๆไปเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราแน่นอน ใบนี้เหมียวกดมาเพื่อที่จะเอาไปแคมปิ้งนะคะ เพราะว่าแทนที่จะทำอาหารเช้าทำเมนูสเต็กอีกอย่างก็คือใช้ได้กับทุกเตาไม่ติดกระทะด้วยเพราะเขาเคลือบมาให้เรียบร้อยหมดแล้วพิกัดกระทะเดี๋ยวเหมียวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะ จากในคลิปก็จะเห็นว่าที่เหมียวทำมันไม่ติดกระทะเลยนะคะ ทีนี้พอเราทำเสร็จเราก็จะมาจัดลงกล่องแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำง่ายกันไหมอย่าลืมเอาไปต่อยอดเมนูกันนะ